น้องพี มกจ๊กผันตัวไปรับใช้ชาติแล้วล่ะค่ะ หลายคนคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดีค่ะสำหรับน้องพีดาราตลกในวัยน้อยหลานชายของจตุรงค์มกจ๊ก ตอนนี้ก็โตเป็นหนุ่มแล้วนะคะ ได้เกณฑ์ทหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ แต่ก็ยังคงมาทักหาลุงลงทุกคืน ซึ่งเจ้าตัวก็คอยปลอบและสอนหลานทุกครั้ง คราวนี้เองลุงลงก็ไปเยี่ยมน้องพีพร้อมกับครอบครัว ว่ายังจำได้กันไหมเอ่ยสำหรับอดีตนักแสดงตลกในวันวานอย่างน้องพี มกจ๊กประสิทธิโชค มานะสันทัดชาติ ตอนนี้เขาโตเป็นหนุ่มแล้วนะคะ แล้วก็กำลังเข้ารับราชการทหารในหน้าที่ผู้ชาย แต่ก็นั่นแหละคะสิ่งที่น่าชื่นชมก็คือ เขาไม่ลืมที่จะเข้ามากราบผู้ที่มีพระคุณอย่างลุงลงจตุรงค์โพธารามเพื่อขอพร โดยที่ลุงลงเองก็ได้คำแนะนำและเล่าประสบการณ์ในวันที่ตนเองไปเป็นทหารให้ฟัง ซึ่งตลกดังก็โพสต์ข้อความภาพน้องพีผ่านทางอินสตาแกรมดังนี้ค่ะ น้องพีจะไปทหารแล้วคำแนะนำของลุงลงในฐานะที่เคยผ่านมา ในการเป็นทหารก็จะบอกได้เลยว่ามันคือช่วงชีวิตหนึ่งที่อาจจะทำให้เหนื่อยล้าลำบากหาเวลาเป็นของตัวตนเนี่ยแทบจะไม่มีเลย ไม่ได้เที่ยว ไม่ได้เล่นเฟซไม่ได้จีบหญิง ไม่ได้ทำอะไรเพื่อหาความสุขใส่ตัวทั้งนั้น แต่พี่จงภูมิใจเพราะได้ทำหน้าที่ชายไทยอย่างสมบูรณ์แบบ บอกได้เลย มันจะเป็นไปอย่างนั้นที่สำคัญเนี่ยลุงได้บอกกับพ่อแม่มันว่าหลังจากจบคอร์สนี้แล้ว มึงจะได้ลูกชายคนใหม่ คนที่มีกระบวนความคิดสุขุม รอบคอบ มีระเบียบวินัย แข็งแกร่งและเป็นคนดีแฮชแท็กน้องพีเป็นทหารฝั่งน้องพีเองก็เข้ามาเปิดความประทับใจในคำสั่งสอนของผู้มีพระคุณในครั้งนี้ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ด้วยล่ะค่ะ ได้บอกว่าผู้ชายคนนี้ตั้งแต่จำความได้แทบไม่เคยพูดคำชม ไม่เคยพูดแสดงออกถึงความรัก ความเป็นห่วงเลยสักคำมีแต่คำว่าแล้วก็ว่าว่าว่ารวมถึงติอีกด้วย แต่ไม่รู้ทำไม เวลาที่เขากล้าแสดงออกถึงความเป็นห่วงหรือเอาใจใส่เราเพียงนิดเดียวทำไมมันเหมือนกับได้รับพลังมหาศาลมากๆทุกครั้งยังไงทางทีมงานก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับน้องพีด้วยค่ะ